ข้อที่ 26 นะครับ ก็กำหนดให้ S เนี่ยเป็นเซตคำตอบของสมการนี้ เมื่อ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะฮะถามว่าเซตในข้อใดต่อไปนี้ เท่ากับเซต S ก็คือที่เขาถามนะฮะก็คือแค่ไปหารากของสมการนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ดูว่า มันคือตัวอะไรนะฮะเพียงแต่ว่า รากเนี่ยเนื่องจากด้วยความที่มันเป็นดีกรี2นะฮะรากก็จะมี2ตัว แต่ราก2ตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจำนวนจริง คืออาจจะเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะฮะทีนี้ถ้าเป็นจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย อีกรูปหนึ่งในการเขียนจำนวนเชิงซ้อนก็คือการเขียนให้ในรูป แบบนี้นะฮะมี i sin อะไรมาติดนะรูปเชิงขั้วนะฮะก่อนอื่นมา หารากของสมการนี้ก่อน ในรูปแบบของจำนวนที่เรารู้จัก นะฮะคือเป็น root เลิศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยังไม่เปลี่ยนเป็น polar form ทีนี้เราพิจารณา สมการนี้นะฮะ สมการกำลังสองเนี่ยข้อดีของมันก็คือ เรามีสูตรในการหาใช่ไหมว่ารากของมันคืออะไรนะฮะ ก็กดสูตรเลยก็จะได้ว่า รากของมันนะฮะก็คือลบ b ตอนนี้ b คือ1ใช่ไหมก็เป็นลบ1บวกลบ square root b กำลังสอง b กำลังสองก็คือ1ใช่ไหมฮะแล้วก็ลบกับ 4ac นะฮะ 4ac คูณกันก็ลบ4ส่วนด้วย 2a a คือ1นะหน้า x กำลังสองก็เป็นส่วน2นะเพราะ 2a เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ามันก็คือลบ1บวกลบ square root ลบ3ส่วน2นะฮะ เราไม่นิยมเขียนข้างใน root ติดลบใช่ไหมแต่เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า i เข้ามาเปลี่ยนรูปมันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นลบ1บวกลบ square root 3i ส่วน2นั่นก็คือรากเนี่ย มี2ตัวใช่ปะ ตัวหนึ่งนะฮะก็คือลบ1บวก root 3i ส่วน2แบบนี้ อันนี้คือตัวที่1นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นลบ1ลบกับ root 3i ส่วน2นะฮะอันนี้คือเป็นรูปของจำนวนที่เราคุ้นเคยเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นรูป polar form นะฮะเพื่อจะดูว่ามันเหมือนกับตัวเลือกอะไรใน4ตัวนี้ใช่ไหม ทีนี้ขอให้ไปดูที่ข้อ4เลย นะฮะให้ไปดูที่ข้อ4ดูตัวนี้ก่อนง่ายๆ60นะฮะ cos 60นี้มีค่าเป็น เศษ1ส่วน2ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออะไร ลบ1ส่วน2ลบ i sin 60ก็คือรูท3ส่วน2ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองใช่ปะ ลองเช็คตัวนี้ซิว่าใช่ไหมนะฮะ cos 120 องศาบวก i sin 120 120เนี่ยเราพิจารณาวงกลม1หน่วย ตรงนี้คือ0แม้ตรงนี้คือ90องศาหรือก็คือ พายส่วน2เรเดียนส่วนตัวนี้ก็คือ180องศาหรือก็คือพายเรเดียนเพราะฉะนั้น120เนี่ยมันจะตกอยู่ใน จตุภาคนี้นะฮะจตุภาคนี้เนี่ย แกน x เป็นลบ ใช่ไหม x เป็นลบ ในขณะที่แกน y เป็นบวกนะฮะ x คือ cos แปลว่า cos จะติดลบ นะฮะ cos ติดลบแปลว่าค่านี้ติดลบปรากฏค่านี้ติดลบจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือลบ1ส่วน2ในขณะที่ แกนนี้จตุภาคนี้นะฮะแกน y จะเป็นบวกเพราะฉะนั้นค่าของ sin ก็จะเป็นบวกซึ่งมันก็เป็นบวกจริงๆเห็นไหมเครื่องหมายบวกนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยตกอยู่ที่ข้อ4นี่เอง ฮะถ้าไปเช็คข้ออื่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันตรงคือตัวค่าจะเหมือนกันตรงเครื่องหมายจะต่างกันอาจจะเป็นบวก1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นข้ออื่นนะฮะ โอเค